พลังงานดีๆ มีแบ่งปันให้กันทุกวันที่นี่ ครูพี่อ้อย podcast สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ หลังจากที่ไม่ได้พูดคุยกันมาสักระยะเลยนะคะ สาเหตุที่ผู้คนไม่สามารถใช้กฎจักรวาลหรือว่ากฎแรงดึงดูดได้สำเร็จตามที่เขาต้องการเนี่ย ก็มาจากจิตของเขาค่ะ ที่ไม่ได้สัมผัสถึงมันอย่างแท้จริงค่ะ และต่อไปนี้คือ ห้า สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้การใช้กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดไม่สำเร็จค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ เราไม่เคยเห็นคุณค่า หรือสำนึกรู้คุณต่อสิ่งที่เรามีอยู่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีคุณสมบัตินะคะ หรือว่าไม่เคยสำนึกรู้คุณได้อย่างแท้จริง ให้เราไปฝึกกันนะคะ ข้อที่สอง self talk ค่ะ self talk ก็คือการพูดยืนยันกับตัวเองนะคะ พูดถึงความร่ำรวย ความโชคดี แต่ความรู้สึกจากข้างในของเราเนี่ย มันยังขาดแคลน หรือว่าขัดแย้งกับสิ่งที่เราต้องการ เหมือนกับว่าถ้าเราพูดว่าเราร่ำรวย ฉันร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว แต่ความรู้สึกข้างในเรายังรู้สึกเหมือนกับ เรายังไม่ได้มีมันจริงๆนะคะ นั่นก็เท่ากับเรานะคะ ไม่ได้อยู่ในคลื่นเดียวกันกับความร่ำรวยที่เราปรารถนานะคะ ข้อที่สามค่ะ ไม่มีความสม่ำเสมอในการตอกย้ำหรือยืนยันในสิ่งที่เราต้องการในทุกๆวันค่ะ แต่เราอยากเร่งรัดให้ได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว อันนี้ไม่สอดคล้องไม่ได้เลยนะคะ เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จในการใช้กฎแรงดึงดูด เขาจะมีคุณสมบัตินะคะ อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลย ก็คือวินัยค่ะ วินัยนะจากการที่ลงมือทำแบบเดิมๆซ้ำๆสม่ำเสมอ แล้วก็การพูด การคิดนะคะ การทำเป็นเรื่องเดียวกันสอดคล้องกันนะคะ ไปลองฝึกกันดูนะคะ อันนี้สามารถที่จะฝึกฝนกันได้ค่ะ ข้อที่สี่คือการ self talk ค่ะ แล้วก็จินตนาการทุกวัน แต่เราไม่ได้จริงจังในการลงมือทำนะ ข้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะน่าจะทำกันไม่ได้ เพราะว่าจินตนาการเนี่ยมันต้องฝึกฝนเช่นเดียวกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราฝึกนะคะ จินตนาการไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆนะคะ ให้เราเน้นตรงที่ว่าฝึกทำบ่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่เรานะปรารถนา แล้วเราสามารถที่จะมองเห็นในภาพมโนขึ้นมาได้เนี่ย ทำทุกวันเดี๋ยวสิ่งนั้นก็จะมาปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเราค่ะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะ ขาดความรักแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ไม่เคยชื่นชมตัวเอง แล้วก็ไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยนะคะ เมื่อเราไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เราไม่เคยที่จะรู้สึกรักนะ หรือว่าชื่นชมให้กับตัวเอง อย่างเช่น วันนี้ฉันสามารถตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้เนี่ย เรารู้สึกขอบคุณตัวเองบ้างหรือยังที่เราสามารถสร้างนิสัยใหม่นะ สร้างพฤติกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นมาได้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่การตื่นแต่เช้า แล้วก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ เป็นเหมือนเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ มันต้องเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณแล้วก็สำนึกรู้คุณ แล้วก็รู้สึกรักและชื่นชม เห็นคุณค่าในตัวเอง เพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวจุดประกายแล้วก็เป็นก้าวนะเล็กๆที่จะพาคุณไปสู่ก้าวที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ ลองสำรวจดูนะคะว่ามีสาเหตุไหนบ้างที่เรากำลังเป็นกันอยู่ ก็จงไปแก้ไขสาเหตุนั้นนะคะ แล้วเราจะพบว่าเราจะสามารถที่จะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดได้อย่างทรงพลังมากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตทุกๆคนเลยนะคะ